สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สาวเจ๊หมูมาโชว์ฝีมือยำรสเด็ดให้ที่บ้านทานกันค่ะ กับเมนูยำมะระกุ้งสด กุ้งสดเด้งๆยำกับมะระรสชาติเข้ากันลงตัวพอดีมากค่ะรสมือยำของพี่สาวเจ๊หมูก็คือเด็ดที่สุดใครได้กินก็ติดใจกันทั้งนั้นเนาะไปค่ะ ไปจดสูตรเข้าครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำผักชีมาหั่นให้เป็นท่อนๆขนาดพอดีพอดีเอาให้เท่าๆกันเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำมะระที่ได้ล้างแล้วก็นำเมล็ดออกแล้ว มาหั่นบางๆ ให้มีขนาดเท่าๆกัน พอดีคำได้เลยค่ะ ใครชอบทานแค่ไหนก็กะปริมาณได้ตามใจเราเลยนะ จากนั้นนำมะระใส่ลงในชาม ตามด้วยเกลือเล็กน้อย และก็ขยำเลยค่ะ ทำแบบนี้เพื่อให้เกลือดูดความขมของมะระออกมา ต่อมาค่ะนำกุ้งมาแกะเปลือกออก เอาส่วนหัวออกก่อน แล้วค่อยๆใช้มีดเลาะเปลือกออกได้เลยค่ะ ใครถนัดใช้มือก็จัดไปเลยนะ เหลือหางกุ้งเอาไว้นะคะทุกคน แกะเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังกุ้ง เพื่อเอาเส้นดำที่หลังออก เพื่อให้กุ้งของเราสดเด้งกรอบพี่สาวเจ๊หมูใส่น้ำแข็งลงไปบนตัวกุ้ง ตามด้วยโซดา ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วค่อยๆขยำให้ทั่วชาม เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาค่ะใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกสด เกลือ ตำทุกอย่างให้พอหยาบ เรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวซี้ดลงไป จากนั้นใช้สากคนๆวนๆส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เอาให้เข้ากันดีเลยนะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำยำของเรากันเลยค่ะ ใส่กุ้งลงในชาม ตามด้วยมะระที่เราได้เตรียมไว้ จากนั้นตามด้วยน้ำยำสูตรเด็ดของเราตามลงไปได้เลยค่ะ น้ำยำสูตรพี่สาวเจ๊หมูก็คือเด็ดดวงมากค่ะ แล้วก็ผักชีใส่ลงไปรอแล้วก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างในชามผสมเข้ากัน ให้น้ำยำซึมเข้าตัวกุ้ง และก็ทุกอย่างที่อยู่ในถ้วยของเราเลยนะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่เห็นเจ๊หมูก็อยากกินละ น้ำลายสอไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับเมนูยำมะระกุ้งสด กุ้งเด้งๆกรอบๆยำกับมะระอร่อยแซ่บลงตัว จดสูตรไปทำตามกันได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ